วันนี้บีมบุนเดสขอไปดูหลังเกมลิเวอร์พูลครับทำไมลิเวอร์พูลถึงแพ้คาบ้านครับวันนี้จริงๆไม่อยากพูดถึงเลยนะเพื่อนนะแต่ว่าจะนำข้อมูลเล็กๆน้อยๆตามความคิดของตัวเองที่ได้ดูนะครับเพื่อนๆที่ได้ดูแมตช์นี้มานะว่าเป็นยังไงนะครับผม ก็เราต้องมาย้อนดูครับสถิติมันจะเป็นแบบนี้ครับแปลกมากนะเพื่อนนะก็ลิเวอร์พูลเนี่ยถ้าชนะ ผีแดงเมื่อไหร่เนี่ยเราจะแพ้ทีมเล็กในแมตช์ต่อมาตลอดเลยนะครับเพื่อนๆก็ ลิเวอร์พูลเนี่ยที่ชนะแมนยูมา 7-0 ใช่ไหมเรามาแมตช์ถัดไปเราแพ้บอร์นมัธนะเพื่อนนะ ส่วนล่าสุดเราชนะแมนยูมา 3-0 นะแมตช์มาวันนี้เราแพ้ฟอเรสต์คาบ้าน อันนี้ไม่ได้พูดไม่ได้ล้ออะไรนะครับผมแค่พูดถึงสถิติที่เกิดขึ้นนะครับผม ก็วันนี้เรา มาดูลิเวอร์พูลกันก่อนครับ เริ่ม 11 ตัวจริงนะวันนี้ก็จะมี อลิสันเบเกอร์แบ็คขวาก็จะเป็นเทนเซนเตอร์โคนาเต้ฟันไดแบ็คซ้ายโรเบอร์สันกองกลางชุดเดิมหมดเลยนะครับกาเวนแบกแม็กลิสเตอร์โซโบเกมลุกซาร่าโจต้าดีอาร์ตนะชุดเดิมที่เคยทำได้ดีแมตช์สัก3แมตช์แรกนะครับผมวันนี้ต้องบอกว่ามาเจอทีมรับลึกอย่างฟอเรสนะไม่รู้ปกติเขาเล่นรับลึกหรือเปล่านะแต่วันนี้เขามารับลึกถือว่านีโน่ซันโตเขาเตรียมแผนมาเจอกับลิเวอร์พูลได้ดีมากเขี้ยวมากเพื่อนๆครับ ก็เขายืนเกมรับเขาไม่มีผิดพลาดเลยนะเพื่อนๆนะไม่มีพลาดแม้แต่นิดเดียวเลยนะผมเขายืนแบบเป็นทรง10คนของเขาเลยอะแล้วก็ลิเวอร์พูลก็พยายามทำเกมพยายามลุกส่วนใหญ่จะขึ้นในฝั่งขวานะครับผมดีอาร์ตก็พยายามลากบอลก็ปาดให้ซาร่าเป็นคนทำเกมนะ แมตช์นี้ดีอาร์ตไม่ได้ฟอร์ม drop นะผมในมุมมองส่วนตัวนะผมคิดว่าเขาไม่ได้ drop เลยนะเขายังเล่นดีอยู่นะครับผม เล่นดีในสไตล์ของเขาแล้วเขาผมคิดว่าเขาเป็นตัวแบบ สำคัญของเรามากๆในฤดูกาลนี้นะครับผม ก็ดีอาร์ตเนี่ยถือว่ายังดีกว่าโซโบซาร่านะพูดถึงเกมนี้เป็นยังไงสำหรับลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลพยายามจะเล่นเหมือนเดิมครับพยายามจะบิวอัพพยายามจะหาช่องเจาะ บางจังหวะพยายามเร่งจังหวะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะไปขึ้นทางซาร่านะเพื่อนนะส่วนใหญ่ไปขึ้นทางซาร่า บอลก็ไปทางซาร่าหมดแม็กลิเตอร์ไปทางซาร่า เกวินแบกไปทางซาร่าเทรนต์ไปทางซาร่า แม้กระทั่งดีอาร์ตนะครับผมก็จะตัดเข้ามาปาดไปทางซาร่าเหมือนกับว่าให้ซาร่าเนี่ยอยู่มุมมองอย่างนี้แล้วซาร่าเป็นคนทำเกมในจังหวะสุดท้ายนะครับผมทีนี้มันทำไมถึงเจาะเข้าไม่ได้เพราะว่าการสร้างสรรค์เกมของซาร่าวันนี้จังหวะสุดท้ายคือมันไม่ได้เลยครับเพื่อนๆ timing กับเพื่อนๆไม่ได้นะครับผม คือมาตกมาตายจังหวะที่ควรจะเข้าไปทำอ่ะ ตลอดเลยนะครับผมซาร่าสร้างสรรค์เกมไม่ได้ครับผมบอลในจังหวะสุดท้ายไม่อันตรายเลยครับพอบอลมาถึงซาร่าปุ๊บเพื่อนวิ่งเอาจ่ายคนละช่องบอลถึงซาร่าปุ๊บ เพื่อนวิ่งไปนู่นไปนู่นละซาร่ายังครองบอลอยู่พยายามยิงเองก็ไม่ดีอีก ก็ไม่ได้โทษไม่ได้ว่าซาร่านะครับแต่ว่าด้วยเรื่องเขาเรียกว่าเฉพาะแมตช์นี้นะเรามาขึ้นเกมแบบนี้แล้วก็ซาร่าทำได้ไม่ดีในจังหวะที่ควรจะทำได้ดีในพื้นที่สุดท้ายนะครับผม timing กับเพื่อนไม่ได้นะครับผมเกมลุกหาจังหวะกันไม่ได้เลยนะครับโซโบปกติจะคลิกกับซาร่าได้วันนี้ก็จูนกันไม่ติดนะเพื่อนนะก็เป็นเหตุที่ลิเวอร์พูลไม่สามารถเจาะ ฟอเรสในครึ่งแรกได้เลยนะครับต้องชมฟอเรสเขารับลึกแล้วก็แน่นมากนะครับผม เอาละตอนนี้จบครึ่งแรกละอาร์เนอร์รู้ละฟอเรสมารับลึกแบบนี้วะเราควรต้องทำยังไงดีวะก็ไปคุยกันครึ่งแรกหลังบ้านนู่นนี่นั่นนู่นนั่นเอามาเริ่มครึ่งหลังต่อกันเลยนะครับผม ครึ่งหลังมาเนี่ยเล่นร่วมเกมมาก็เล่นเหมือนเดิมนะครับผมพยายามเจาะพยายามไปขึ้นเกมทางซาร่าเหมือนเดิมนะครับผมเพราะผมว่าอาร์เนอร์มองว่าซาร่าเนี่ยเป็นนักเตะที่มี vision สูงจินตนาการสูง เข้ากับเพื่อนได้ดีจ่ายบอลดี ก็เลยใช้เขาเป็นแบบเบอร์10นะ เพราะว่าเขาทำได้ดีในแมตช์แรกในแมตช์3แมตช์แรกคือเขาทำดีๆทุกนัดเลยมาเจออิปสวิช เจอเบรนท์ฟอร์ดเจอแมนยูคือเขาทำได้ดีทุกนัดก็เลยเล่นเหมือนเดิมนะเพื่อนนะทีนี้ก็ต้องชมนูโน่ที่เขาวางแผนมาตัดได้ดีนะวางแผนมายืนได้ดีเกมรับเขาไม่มีหลุดไม่มีหลวมเลยนะเพื่อนๆนะ ก็ทำให้บอลก็ยังไปขึ้นทางซาร่าเหมือนเดิมแล้วครับครึ่งหลังครับโซโบก็ ต้องบอกว่าโซโบเนี่ย drop ที่สุดตั้งแต่ผมได้ดูมาเลยโซโบจริงๆแบบนี้ไม่รู้ว่าเขาอาจจะด้วยเรื่องไปเล่นทีมชาติมาอย่างนี้เราไม่รู้ว่ามีผลกระทบแน่นอนนะครับเพื่อนๆจากรูปแบบเกมที่เห็นที่3นัดแรกมาวันนี้คือมีผลกระทบแน่นอนครับอันนี้ไม่ใช่ข้ออ้างนะครับแต่ว่ามีผลกระทบอยู่แล้วครับผม ก็นักเตะเหมือนไม่เคยเล่นด้วยกันมาก่อนนะครับวันนี้ไม่รู้เป็นไงนะ ก็สุดท้ายแล้วเล่นมาประมาณ 10 ถึง 15 นาทีที่ไออาร์เนอร์ตัดสินใจเปลี่ยน3ตัวนะครับเพื่อนๆครับเปลี่ยน3ตัว ดีอาร์ตโจต้าแล้วก็แม็กอลิสเตอร์ออกนะในส่วนของโจต้าวันนี้ก็หายไปจากเกมเยอะนะครับก็ถูกเปลี่ยนออกส่วนแม็กอลิสเตอร์และดีอาร์ตเนี่ยผมมองว่าน่าจะเปลี่ยนเพราะสภาพร่างกายนะเพื่อนนะเพราะว่า จริงๆถ้าสภาพร่างกายเขาดี2ตัวนี้ไม่ควรเปลี่ยนเลยนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนนูนเยสกักโป แบตลี่มาแล้วก็ดันเทรนต์ไปเล่นกลางนะ ก็มองตอนที่เปลี่ยนตัวโหใจเราก็หลุดตุ่มลุ่มดอนแล้วแบบว่าโอ้ยซาร่าก็เล่นไม่ดีแต่เปลี่ยนดีอาร์ตออกว่ะทั้งที่ดีอาร์ตก็ดูดีกว่านะแต่ว่า นั่นแหละครับเขาก็ยังมองว่า ซาร่ายังมี vision ที่สูงยังช่วงท้ายเกมหรือช่วงอะไรเนี่ยอาจจะแบบทำเกมได้ดีนะสุดท้ายแล้วเป็นเหมือนเดิมครับลิเวอร์พูลไม่สามารถสร้างสรรค์เกมเข้าไปได้นะครับผม ก็ คนที่เล่นไม่ดี2คนนะโซโบกับซาร่าอยู่เต็มเกมนั้นเพื่อนนะผมมองว่าอาจจะเป็นเพราะเขาเปลี่ยนตัวเพราะสภาพร่างกายมากกว่านะเพื่อนนะในมุมมองของผมนะถ้าสมมติว่าร่างกายเต็มทั้งหมดอะผมว่าโซโบกับซาร่าเนี่ยออกไปละ <laughs> นี่น่าจะจริงครับเพื่อนๆเพราะว่าเราก็เห็นอยู่ว่า2คนนี้ จบ2คนนี้ถูกตัดออกไปจากคือทำหน้าที่ของตัวเองได้ไม่ดีอะทำหน้าที่ตามที่โค้ชวางได้ไม่ดีอะ ก็เลยแบบ คือเราก็สร้างสรรค์เกมเข้าไปไม่ได้นะครับสุดท้ายแล้ว พอทำเข้าสุดท้าย พอเสียจังหวะใช่ไหมโดนสวนกลับมาเอาละไอฟอเรสเปลี่ยนอีลังกานะเปลี่ยนโอดอยมานะซ้ายขวาปีกจรวดมาทั้งคู่ครับอดีตเด็กเก่าแมนยูกับเชลซีนะสุดท้ายอีลังกาได้บอลเสร็จ killer pass เหมือนเควินเดบรอยเนอร์เลยอะไซเข้าไปเอาละโอดอยจับ first touch โคตรดีเลยเลี้ยงจี้สู้กับแบดลี่สู้กับแบดลี่เสร็จหักมาเดี๋ยวปั่นโค้งปั่นอย่างกับเล่นเกมนะครับปั่นโค้งอย่างนี้เอลิสันแบ็กเกอร์แบบ หันมองอย่างนี้เลยคือเขายิง perfect มากต้องยอมเขานะครับหลังจากที่โดน 1-0 นี่เรารู้แล้วว่าเรากลับมาชนะเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับผมก็เราเริ่มทำใจนะตอนนั้นเลยนะผมดูครับแต่ว่าในใจลึกๆก็อยากให้กลับมาชนะได้นะแต่ว่าดูแล้วนุนเยสกักโปที่ลงมาไม่สามารถเปลี่ยนเกมได้เลยครับเพื่อนๆนุนเยสก็มีความพยายามนะมีความขยันมีความมุทะลุ แต่ก็เหมือนเดิมครับกักโปก็ ยังทำเกมไม่ได้นะเพื่อนนุนเยสก็มีจังหวะขยันนะก็สุดท้ายก็เจาะอะไรไม่เข้าคือเราทำอะไรไม่ได้เลยครับ timing จังหวะเข้าไปเหมือนดูสนุกเหมือนลิเวอร์พูล 2-3 นัดก่อนอะคือไม่มีเลยนะครับผมทีนี้ก็ไม่ได้ไม่มีจังหวะยิงไม่มีจังหวะสร้างสรรค์เกมยิงได้เลยสุดท้าย ช่วงท้ายเกมเนี่ยมีจังหวะที่เหมือนส้มหล่นอะไรสักอย่างแหละโซโบได้ฉลับมาปุ๊บโซโบหลอกเข้าขวายิงติดก็เรียบร้อย ครับผมก็แพ้คาบ้านไปนะครับผม ก็มาสรุปง่ายๆเลยนะครับวันนี้ทำไมลิเวอร์พูลแพ้ก็เกมรุกใช้ซาร่าสร้างสรรค์เกมใช้โซโบเชื่อมกับซาร่าสองคนนี้ทำเกมไม่ได้ เชื่อมกันไม่ติดซาร่าในพื้นที่สุดท้ายทำไม่ได้ killer pass ไม่ได้ แต่เกมไปถึงทางเขาพอซาร่าทำไม่ได้ทุกอย่างจบครับเพื่อนๆและดีอาร์ตเปลี่ยนออกอีกก็คือจบครับเพื่อนๆทีนี้ก็แพ้ไปตามระเบียบนะครับผมก็ สุดท้ายคือช่วงท้ายเกมเนี่ยเราเสี่ยงนะเราเสี่ยงเปลี่ยนกองหลังออกเลยอย่างเงี้ย คืออาร์เนอร์ต้องการชนะมากเลยชนะมากแบบ คือยอมแลกอ่ะสุดท้ายเราโดนสวนก็คือไม่รอดนะเพื่อนนะ สุดท้ายการเสี่ยงของเราคือการพ่ายแพ้ไปนะครับผม ก็ ส่วนตัวผมชอบนะเสี่ยงแพ้ก็แพ้เลยเอาชนะคือในบ้านยังไงเราก็จะชนะเจอทีมระดับนี้ก็เสี่ยงก็แพ้ไปไม่เป็นไรครับเพื่อนก็ อาร์เนอร์ก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมนะเพื่อนครับเขาบอกว่าชัดเจนครับวันนี้เราเป็นผลงานที่น่าผิดหวังที่สุดนะเป็นเกมที่แย่ที่สุดใน4เกมที่ผ่านมาเราไม่สามารถมองเห็นข้อดีส่วนไหนในเกมนี้ได้เลยนะครับผมเป็นเกมที่ขาดความเฉียบคมแม้ว่าเขาจะสร้างเขาบอกว่าเราจะสร้างสรรค์โอกาสได้มากมายแต่ผมมองว่าสร้างสรรค์โอกาสไม่ได้นะส่วนตัวผมนะอาร์เนอร์มองอย่างนั้นนะครับผม และตอนนี้เราก็มองไปดูกับตัวเองดีกว่าเรามาปรับตัวเองดีกว่านะ ก็การตัดสินใจระบบเราไม่ดีพอนะโดยทั่วไปเกมรับเราค่อนข้างดีกว่านี้แต่วันนี้เราเล่นเกมรับได้ไม่ดีแล้วเราต้องการเสี่ยงมากขึ้นสุดท้าย เราเสียประตูนะทำให้เราได้แพ้ไปแล้วเขาทำประตูได้ดีนะเขาสวนกลับได้ดีนะอันนี้ก็ยอมรับเลยนะว่าเขาเสี่ยงที่จะรับ3แต้มแต่เขาก็ สุดท้ายเขาทำไม่ได้ก็เลยโดนนะครับผมแสดงว่าอาร์เนอร์เป็นกุนซือที่ต้องการมี DNA ที่ต้องการชนะนะไม่ยอมรับรัดกลุ่มเลยนะทั้งๆที่ไม่ได้โดนนำนะแกเสี่ยงเอากองหลังออกเลยนะครับผมก็ต้องไปดูกันต่อไปในแมตช์หน้านะเพื่อนนะเจอเอซีมิลานนะครับ UCL ครับผมว่าแมตช์นี้อาร์เนอร์ ต้องไปพูดต้องไปแก้เกมหลังบ้านมาแล้วผมว่าหวังว่าจะมีอะไรที่ดีกว่าเดิมนะก็คิดว่าเป็นแบบนั้นนะครับผม ก็รู้เรื่องเลยนะครับผมก็ ยังไงเกมนี้ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่แมตช์หน้าก็ยังไม่ชนะครับเผลอๆจะแพ้มิลานด้วยครับมิลานก็เก่งกว่าฟอเรสต์อีกนะครับผมมีทั้งเลออามีทั้งอะไรต่างๆนะก็ตามเชียร์กันไปครับผมวันนี้ซาร่าและโซโบทำได้ไม่ดีนะครับผมเราก็เลย หาจังหวะทำประตูไม่ได้ครับเพื่อนๆก็แพ้ไปตามระเบียบครับเราไปดูแมนยูกันต่อครับเพื่อนๆครับ แมนยูทำไมถึงคืนฟอร์มเหรอครับก็แมนยูเริ่มเกมมาเนี่ยผมเชียร์แมนยูนะวันนี้นะบีมูเดสเชียร์แมนยูนะต้องบอกนั่งดูด้วยตัวเองเลยนะครับผมเอาละ เริ่มเกมมาเฮ้ย ประมาณ 2-3 นาที 5 นาทีแรกมั้งดูดีเว้ยดูดีขึ้นแต่ว่าหลังจาก 5 นาทีไปอ่ะมันมีช่วงเวลาหนึ่งเว้ย คือโมเมนตัมเป็นของเซาท์แฮมป์ตันหมดเลยเซาท์แฮมป์ตันครองเกมทุกอย่าง ได้เบรดเสร็จเลยมั้งแล้วก็ทีนี้แต่ว่าต้องชมไอ้เทนฮากนะเทนฮากพอดูแล้วทรงแมนยูเป๋แล้วเขาก็ไม่ผลีผลามที่จะแบบเล่นเหมือนเดิมอ่ะเขาให้นักเตะตั้งสมาธิแล้วมาแพ็กเกมรับในช่วงเวลาที่ตัวเองไม่ดีอ่ะคือว่าเจ๋งมากเทนฮากต้องบอกว่าเป็นกุนซือที่ ไม่ใจร้อนนะครับเป็นกุนซือที่ รัดกุมได้ดีนะครับเขาก็ตั้งรับในจังหวะนั้นจังหวะที่แมนยูทำเกมได้ไม่ดีเป็นของเซาท์แฮมป์ตันหมดเลยนะเซาท์แฮมป์ตันมีจังหวะส่วนใหญ่จะเจาะทางดาโลนี่หัวหมุนเลยนะเขามาเล่นตำแหน่งไม่ถนัดนะครับแบ็กซ้ายครับ เรามีจังหวะที่ได้หลุดเข้าไป แบ็คคาร์เตอร์พิกเตอร์ได้บุดเข้าไปจังหวะสุดท้ายไม่ดีจ่ายมาไม่ดีอีกก็หลุดหลายครั้งมากครับช่วงประมาณ 10-15 นาทีที่แมนยูเป็นรองเซาท์แฮมป์ตันนะครับเกือบเสียประตูสุดท้ายโดนจุดโทษอีกเพื่อนๆเอาละผมบอกว่าเอริกเทนฮากนี่เรียบร้อยนะครับหน้าตา แบบนี้มาอีกแล้วนะเทนฮากนะสุดท้าย มาได้จุดโทษอาเชอร์นะกองหน้าของเซาท์แฮมป์ตันได้ดวลกับโอนาน่าเพื่อนๆปกติโอนาน่าเขามีท่านี้ใช่ไหม เชิญครับ แต่วันนี้เขาไม่กดสูตรครับเพื่อนๆเอาละอาเชอร์เตรียมมาอาเชอร์ก็ไปดูคลิปเก่ามาเนาะเขาสูตรท่านี้อาเชอร์ก็เตรียมยิงไปทางอีกทางหนึ่งแล้วอย่างนี้นะสุดท้ายโอนาน่าเปลี่ยนแผนนะครับโอนาน่าไม่กดสูตรไม่ชี้ทางทีนี้อาเชอร์ก็คิดอะไรไม่ออกอาเชอร์ตันก็ยิงไปทางนั้นโอนาน่าก็เซฟได้นะครับผมต้องเป็นผิดฟอร์มไปเลยนะโอนาน่านะก็ทำให้โมเมนตัมเปลี่ยนละใจแมนยูมาละใจเซาท์แฮมป์ตันหลุดแล้วครับตอนนี้กลายเป็นตั้งแต่จังหวะนั้นมาแมนยูกลับเป็นคนละทีมอ่ะเพื่อนแมนยูกลับครองเกมได้โมเมนตัมเริ่มเปลี่ยนโชว์ความเป็นทีมใหญ่ครับสุดท้ายได้จังหวะหนึ่งโยนบอมเข้าไปนะครับผมเดลิกโขกเข้าไปเต็มๆเลยจ่อๆเลยครับเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยนำ1-0ครับหลังจากนำได้ประตูนำ1-0ก็โมเมนตัมเปลี่ยนเลยเซาท์แฮมป์ตันทำเกมไม่ได้อีกเลยครับสุดท้ายแมนยูโชว์ความเป็นทีมใหญ่นะครับเฉียบขาดกว่าและเก๋าเกมกว่ามากๆนะครับ แล้วก็เริ่มครองเกมดีเซาท์แฮมป์ตันเริ่มตันใช่ไหมเซาท์แฮมป์ตันเขาก็เล่นเหมือนเดิมตามศักยภาพของนักเตะเขานะครับไม่มีนักเตะที่ มีความสามารถเฉพาะตัวที่จะเลี้ยงกินตัวได้หรือว่าอะไรได้เขาก็เล่นไปตามระบบเขาอะนะเลสเซลมาตินเขาเป็นแบบนี้ตั้งแต่แมตช์แรกๆแล้วนะครับผมก็อันตรายที่จะเสี่ยงที่จะตกชั้นเหมือนกันนะครับเซาแธมป์ตันแพ้รวดเลยนะครับผม ก็สุดท้าย เจอทีเด็ดของมาคัสแรดฟอร์ดครับคืนฟอร์มวันนี้นะมาคัสแรดฟอร์ดได้จังหวะ ปั่นอ้อมนักเตะเลยนะแล้วก็ผู้รักษาประตูเขามองไม่เห็นอะปั่นเสียโอ้โหสวยงามแล้วก็ทำให้แรดฟอร์ดเพิ่มความมั่นใจเข้ามาได้เลยครับแรดฟอร์ดนี่ถ้าวันนี้ไม่ยิงนี่โดนด่านะครับจังหวะ ช่วงต้นเกมนี่มีลากเลื้อยไม่ผ่านเลยนะครับผมสุดท้ายมายิงประตูได้แล้วก็เล่นดีขึ้นมาครับเป็นสร้างโมเมนตัมให้ตัวเองสร้างโมเมนตัมให้ทีมนะหลังจากได้รับความไว้วางใจจากเทนฮากมาเป็นตัวจริง4นัดติดนะเพื่อนๆนะก็ พอจบครึ่งแรกเนี่ยแมนยูโชว์ความเก๋านะครับเอริกเทนฮากเก๋ามากครับต้องบอกว่าช่วงเวลาที่ทีมเป๋ๆเล่นเกมรับได้นิ่งมากสุดท้ายเซาแธมป์ตันทำไม่ได้แมนยูทำได้นำไป2-0เลยทีเดียวนะครับครึ่งหลังแมนยูมาเล่นได้ง่ายขึ้นครับเทนฮากวางแผนมารัดกุมครับรักษาสกอร์นะครับเซาแธมป์ตันก็เล่นเหมือนเดิมครับถ่ายไปถ่ายมาพยายามเปลี่ยนตัวพยายามจะ ทำทุกอย่างที่จะทำได้สุดท้ายก็เจาะแมนยูไม่ได้แมนยูมีโอกาสทำประตูเพิ่มหลายครั้งนะครับผม ก็ศักยภาพนักเตะสู้กันไม่ได้จริงๆนะต้องบอกว่าเดลิกมาติเนส ก็คือเริ่มลงตัวทีละนิดทีละนิดนะเพื่อนๆแรกๆก็โดนวิจารณ์ว่าเฮ้ยทำไมไม่ใช้แม็กควายว่าเดลิกเหมือนจะยังไม่พร้อมนะต้องการการปรับตัวนะแต่เทนฮากไม่สนใจคำวิจารณ์ตามสไตล์เขาเทนฮากไม่สนใจใครจะพูดยังไงนะครับผมกูจะใช้เดลิกกูจะใช้มาติเนสนะเซนเตอร์เก่าอาแจกกูนะสุดท้ายก็ทำได้ดีเริ่มทำได้ดีทีละนิดนะเพื่อนนะถึงว่าแมนยูอ่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเพื่อนนะ อาจจะเจอกับลิเวอร์พูลในจังหวะที่ไม่ใช่นะครับผมต้องยอมรับแบบนั้นถ้ามาเจอกับลิเวอร์พูลอีกรอบนี้นะสูสีแล้วนะเพื่อนนะทีนี้นะก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านอีกทีนะ ก็ต้องบอกว่า แฟนแมนยูเห็นภาพครับ ว่าค่อยๆปรับจูนค่อยๆเล่นไปแล้วก็เดลิกทำได้ดีนะ ทีนี้มาพูดถึงครึ่งหลัง ผมชอบตัวนี้มากครับอามัดไดโลต้องบอกว่าอามัดไดโลเนี่ยพัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นนักเตะเกรด A แล้วอะครับจากการเป็นดาวรุ่งนะในปีก่อนๆนะครับผมปล่อยยืมบ้างอะไรบ้างแต่วันนี้แต่ว่า ดูฟอร์มมา 2-3 นัดอะอามัดไดลุ่งไม่ใช่ดาวอามัดไดโลไม่ใช่ดาวรุ่งแล้วเพื่อนๆเขามีจังหวะที่ดีอ่ะเขาไม่ได้เลี้ยงบอลแบบ ก้มหน้าก้มตาเลี้ยงเหมือนดาวรุ่งทั่วไปอ่ะเขามี จังหวะที่เลือกเล่นได้ดีมี timing กับเพื่อนๆที่ดีเลือกจังหวะจ่ายดีเลือกจังหวะไปดีเลือกจังหวะยิงดีเพิ่มการจบสกอร์เข้าไปผมว่ายึดตำแหน่งตัวจริงเลยยาวจากฝั่งขวาเลย ซ้ายบาซิลแอนโทนี ดับเลยทีเดียวครับเจออามัดแบบนี้อามัดจะเป็นตัวอันตรายสำหรับลิเวอร์พูลที่สำหรับแมนยูครับตัวทีสำหรับแมนยูที่มาแทนเมสันกรีนวูด เป็นตัวตายตัวแทนเมสันกรีนวูดได้ดีเลยครับสำหรับอามัดเดียโลครับแล้วก็เกมรุกตอนนี้อามัดเดียโลแรดฟอร์ด เซิร์กซีนะก็เริ่มปรับจูนกันเข้าเริ่มอันตรายขึ้นเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวรอฮอยลุนหายเจ็บกลับมาแมนยูไม่ธรรมดาครับผมสุดท้ายเกมนี้ พอเซาแธมป์ตันทำไม่ได้นะครับทดเวลา7นาทีที่96อ่ะนาทีสุดท้ายแล้วอ่ะ แมนยูได้จังหวะดาโล overlap มาดาโลมาเล่นฝั่งขวาแล้วนะคือฝั่งแรกครึ่งแรกโดนเจาะฝั่งซ้ายรั่วเลยนะฝั่งขวาพอครึ่งหลังมาเล่นฝั่งขวา overlap เข้าไปนะครับผมไม่ล้ำหน้านะมี เซาแธมป์ตันคนหนึ่งห้อยอยู่ว่าปาดเข้ามาให้กานาโชซัดเสาแรกเข้าไปเลยนะครับผมกานาโชยิงคมมากตรงนี้ปิดท้ายให้แมนยูชนะไปอย่างสวยหรูเลยนะเพื่อนนะ3-0พูนสวัสดิ์ต้องบอกว่าวันนี้ผีแดงยิ้มเลยครับยิ้มแล้วก็ สำหรับบางคนก็พากันไปกินลาบเป็ดอะไรไม่รู้นะครับผมก็ตามสไตล์ของแต่ละคนครับบางคนก็บอกว่าอย่าไปล้อเขาเลยอะไรเงี้ยก็ตามสไตล์สนุกสนานเฮฮานะครับเพื่อนๆนะก็สัปดาห์นี้ก็กินลาบเป็ดกันไปนะครับส่วนผีแดงก็โชว์ฟอร์มโหดกันไปนะครับผม ก็ สุดท้ายสรุปนะครับแมนยู ทำเขาเรียกว่าเทนฮากวางแผนได้ดีสถานการณ์ต่างๆได้ดีกับวางแผนกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นณเวลาที่เริ่มเกมอะช่วงที่เป๋เฮ้ยตั้งสมาธิทำเกมรับ ช่วงที่ลุกก็ทำได้ก็ลุกอย่างเงี้ย เทนฮากก็เป็นกุนซือที่ไม่ฟังเสียงวิจารณ์แล้วก็ไม่สนใจนะครับทำตัวเองให้ดีที่สุดถือว่าเจ๋งมากครับแบบนี้สุดท้ายแล้วผลลัพธ์มันได้ครับผลลัพธ์มันได้ตามที่เขาต้องการนะ ก็ยินดีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับผม ต้องบอกว่าได้ ตัวดีตัวใหม่อามัดเดโลทุกคน จับตามองนะครับตัวนี้ดีจริงๆครับวันนี้แมนยูชนะไป 3-0 นะครับผมนี่คือสรุปลิเวอร์พูลแมนยูในวันนี้นะครับเพื่อนๆหลังเกมนะ ก็ตามสไตล์ของบีมบุนเดสนะมองด้วยตาตัวเองไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีคำศัพท์ที่ดีไม่มีความรู้อะไรทั้งนั้นนะครับพูดตามที่ตัวเองเห็นนะครับผมเพื่อนวันนี้ต้อง ขอขอบคุณสถานที่ที่นี้อีกทีนะครับสตูดิโออัปเปอร์สตูดิโอนะครับผมย่านเมย่าเชียงใหม่นะครับผมมีราคานักศึกษานะครับผมก็สามารถมาเช่าสถานที่ได้หรือว่าจะเพิ่มเติมทีมงานได้หรือมีทีมงานตัวเองก็มาเช่าสถานที่ที่นี่ได้ต้องขอบคุณจริงๆนะครับผมสุดท้ายขอฝากช่อง TikTok บีมบุนเดสครับเพื่อนๆภาษาไทยนะครับบีมบุนเดสเป็นช่องทายผลนะครับเพื่อนๆช่องทายผลบอลตอนนี้ทำมาแล้ว40คลิปนะครับผม40แมตช์ที่ทายผลมาเนี่ย ชนะ34แพ้6นะเพื่อนๆดูความแม่นยำนะผมฝากไปติดตามด้วยนะครับ TikTok บีมบุนเดสภาษาไทยครับเพื่อนๆขอลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ